โจมตีกันเกินไปโซเชียลขุดคลิปเก่ากล่าวหาเจนนิเฟอร์ คิ้มคุกคามก้อง สหรัถ ยังเจอดราม่าถล่มแบบร้อนฉ่าต่อเนื่องมาหลายวันสำหรับนักร้องตัวแม่อย่างเจนนิเฟอร์ คิ้มสืบเนื่องจากการที่เธอไปตอบกลับคอมเมนต์ชาวโซเชียลที่เห็นต่างโดยชาวเน็ตกลุ่มนี้อ้างว่าเจนนิเฟอร์ คิ้มมีการตอบคอมเมนต์ในลักษณะใส่อารมณ์ดุเดือดหยาบคายจนหลายคนรู้สึกผิดหวังและไม่โอเคกับพฤติกรรมดังกล่าวล่าสุดดราม่าโจมตีเจนนิเฟอร์ คิ้มก็ไม่จบ หลังมีการขุดคลิปเก่ามากล่าวหาและตำหนินักร้องดังแบบเสียหายๆในแฮชแท็กเจนนิเฟอร์คิมโดยคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่เจนนิเฟอร์ คิ้มเคยตอบคำถามในรายการหนึ่งเรื่องถ้าขอพรได้หนึ่งอย่าง วันนี้จะขอว่าอะไรซึ่งในเนื้อหาคลิปนั้นเจนนิเฟอร์ คิ้มมีการพูดแซวในลักษณะเรียกเสียงหัวเราะว่าอยากมีอะไรกับเพื่อนสนิทอย่างก้อง สหรัถอย่างไรก็ตามชาวเน็ตได้อ้างว่าเป็นการคุกคามทางเพศก้อง สหรัถด้วยคำพูดซึ่งคำพูดดังกล่าวไม่โอเคอย่างมาก เป็นเพื่อนกันมาพูดขนาดนี้แล้วตัวก้อง สหรัถก็ไม่โสดดูเสียมารยาทไม่ให้เกียรติทางก้องและแฟนแบบนี้ไม่ตลกซึ่งหลายคนก็ตกใจ ทำไมกล้าพูดแบบนี้ออกสื่อคิดแบบนี้จริงๆหรอเป็นต้นซึ่งดราม่าเดือดนี้ส่งผลให้แฮชแท็กเจนนิเฟอร์คิมยังคงร้อนฉ่าไฟลุกไม่จบ ซึ่งต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเจนนิเฟอร์ คิ้มจะจัดการกับดราม่านี้อย่างไร นั่นเองล่ะค่ะ